อ้อนนะครับ อ้อนเก่ง อ้อนจริง ๆ แล้วดูความถี่ในการโบกสะบัดหูแบบเร็วขึ้นนะครับนี่พุบพับพุบพับพุบพับใหญ่เลย ถ้าหูใหญ่แบบดัมโบ้นี่คือคงบินได้แล้วนะครับ มาไหม Beautiful picture อ้าว และแล้วเธอก็มา ซึ่งเรามีอาหารอยู่ที่ตัวเดี๋ยวเราอาจจะต้องออกไปข้างนอกนะครับ โดนหักจิตไปใส่ <laughs> นั่นไง <laughs> พี่เต้าบอกว่าอะยังอุ่นนะครับ เนื้ออุ่นอยู่ตรงนู้น <laughs> หากันไม่เจอนะ หากันไม่เจอ ตามมาแล้ว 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 น้องเมย์มาเล่นขี้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งนิ่งๆไว้ เราจะไม่บอกพี่ควาน <laughs> น่ารักปล่อยเดินสบายใจนะครับ ซึ่งในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเขาเรียกอะไร ตารางนะ ตารางวันเชือกไหนเชือกไหนมาเดินเล่นมาเดินเที่ยวนะครับ แล้วก็บางส่วนบางจุดก็อยู่เพื่อทักทายนักท่องเที่ยวด้านนู้นนะครับ อยู่เพื่อทักทายนักท่องเที่ยวด้านนู้นนะซึ่งตรงนี้จริงๆก็จะมีหลายๆเชือกอย่างที่พี่หยัดย้อยได้บอกนั่นนะจะมาพัวพันตรงนั้นเดี๋ยวเราถอยก่อน เพราะเรามีอาหาร เรามีอาหาร พี่เต้าบอกว่าเดี๋ยวขึ้นมาก็จะมาพัวพันตรงพี่เต้านะครับ <laughs> นี่ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะพัวพันจริงๆนะครับนี่ <laughs> อ่ะดูอ่ะจะยังไงก็ไม่ยังไงนะ So for Pang Alina, I have seen many times that she's always spend the time and walks around the mahout, including Mr. Tao. So it seems like we can see at her trunk, she showed the sign like อันนี้จะให้จับนมหรือเปล่าเนี่ยพี่ ได้คุณแม่มาเต็มๆ This is kind like a interesting นะ and funny and the weird behavior because she's always would like the mahout นะ to touching to grab นะ at her chest and nipples <laughs> over there ได้ยินด้วยว่าพี่พานบอกพัวพันเนี่ยแล้วดูการพอยขาหน้าขวาไปด้านหน้านะครับเนี่ย คือเป็นการแบบ อะไร <laughs> นี่ เดี๋ยว อ่ะหน้าขวาขยับไปหน่อยสิ <laughs> คือแม่เขากับพังขอดเขาก็เล่นกันอย่างเงี้ยครับ ชอบให้จับนมนะเป็นช้างที่ชอบให้จับนมเนี่ย อ่ะ พอให้จับนมอ่ะเราดูใบหูช้างได้เลยนะครับนี่ happy happy นะครับจะมีการโบกสะบัดรุนแรงไปใหญ่เลย <laughs> เร็วนะครับแบบสะบัดถี่ขึ้น <laughs> ในกล้องอาจจะดูดำๆเนาะแต่คือแบบ Big Love เนี่ย Big Love from เต้ารอรินสวัสดีรอริน สวัสดีครับ นั่นนะ When Mr. เต้า call อุ่นอุ่นอุ่น she turn back นะ ชอบให้จับนมจริงๆครับ เนี่ยแล้วก็เขาทำเสียงแบบ purring ด้วย อย่างนี้ด้วยนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมีเสียง มาด้วย สวัสดีคุณวีระพลนะครับธรรมชาติมีความสุขนะครับ ด้วยครับเดี๋ยวคุณนุชาสวัสดีพี่เต้านะครับนะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบอนนะครับเป็นสายสัมพันธ์ระหว่าง คนกับช้างนะครับระหว่างพี่ควานกับช้างนะครับผมเชื่อว่ามีพี่ควานอีกหลายหลายท่านและหลายหลายที่นะครับนี่ ที่อยู่กับน้องช้างแล้วก็เป็นที่รักของน้องช้างนะครับแล้วน้องช้างก็ไว้ใจนะน้องช้างก็เชื่อใจไว้ใจนะครับ สงสัยจะคันนมไหมคะแอดกำนันมีส่วนไหมพี่เนี่ยเนาะ <laughs> มาละเพื่อนของเธอขึ้นมาละ อยากฟังเสียงลูกข่างเลียนเสียงใช่ไหมนะเดี๋ยวต้องไปแถวแถวนู้นนะครับ ฟังเสียงน้องเนื้ออุ่นไปก่อนนะครับนะคุณหมุดตุ้ย <laughs> ผมเชื่อว่าอยู่ได้เอาจากหนก่อนก็เป็นอย่างเงี้ย นั่นน่ะ พี่ควานบอกว่าจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมไม่กินอะไรแล้วใช่ไหม <laughs> นี่ อุ่นอยู่ฝั่งนี้ครับ ยืนนิ่งๆ
ช้างเราไม่สนใจเลยไหมเธอไปจ้างใครอะ
<laughs> เอามาละอุ่นมาฝั่งนี้ละ อยากหยิกตูดจังเลยใช่ไหมครับ นะ เธอตุ้ยมากแน่นๆเลยนะครับทั้งสองเชือก ใหญ่เลย
ว่าที่คุณแม่
<laughs> ว่าที่คุณแม่ว่าที่คุณแม่นะครับ
20 นาที นี่นั่งเข้าสิงถึงเช้าทีเลยนะ
<laughs>
ไม่ชอบใครกินอย่างนี้
เก้าอี้พี่ควานสูงเกือบจะเป็นเมตรได้นะครับอันนี้นะ พี่ควานมีความสุขแน่นอนนะครับเพราะดูแลกันมานะครับผม เพราะช้างสองเชือกนี้เขาจะสนิทกันมากนะครับเขาจะติดกันมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้ ทั้งช้างและพี่ควานเนี่ยคือเขาก็ต่างรักซึ่งกันและกันเนี่ย อันนี้คือถึงขั้นจับมือให้ไปจับเลยเหรอพี่ เกินเรื่องมากอ่ะเอาดู น้องเมย์พอพี่เต้านะครับหยุดจับก็มีการนำงวงมาจับมือเพื่อให้ไปจับอ่ะดู อ่ะดึงละเอาเธอเริ่มคลำหามือละ <laughs> มันม่วนตรงไหน <laughs> อ่ะดูเอาเดี๋ยวเอา อ้อนนะครับอ้อนเก่งอ้อนจริงๆแล้วดู ความถี่ในการโบกสะบัดหูแบบเร็วขึ้นนะครับนี่พุบพับพุบพับพุบพับใหญ่เลย ถ้าหูใหญ่แบบดัมโบ้นี่คือคงบินได้แล้วนะครับ